สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวความรู้สึกหลังดู Ms.Marvel ในตอนที่ 4 กันอีกดีกว่านั่นเอง ก็เรียกได้ว่าตอนนี้มีอะไรให้พูดค่อนข้างเยอะเลยนะ เรามาเริ่มจากส่วนที่สนุกเป็นส่วนที่เร้าใจเป็นส่วนที่เปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับ MCU มากขึ้นก่อนก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่เรียกได้ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะในเรื่องความรู้เนี่ยทีหลังดีกว่ามันมีอะไรให้พูดเยอะในตรงนั้น ในตอนนี้เองเนี่ยนะครับโดยรวมเนี่ยเกือบทั้งตอนเลยนะครับจะเป็นการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของประเทศปากีสถานซะเยอะเลยนะสำหรับผมเองเนี่ยแล้วก็เรียกได้ว่านะครับมีการใส่ฉากต่อสู้มารวมไปถึงเรื่องราวการดำเนินเนื้อเรื่องของตัว Ms.Marvel เองอะเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับไอเรื่องของ Ms.Marvel เองเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมก็แน่นอนนะครับการไปเจอกับตัวของ Red Dagger นะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยตัวของ Ms.Marvel เองก็ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวของมิตินูมากขึ้นนะครับว่าเอ้ยมันเป็นเหมือน2โลกเป็นโลกที่อยู่อีกมิติหนึ่งเลยแต่มันถูกซ่อนเอาไว้นั่นเองแล้วก็เรียกได้ว่าได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยการกระทำที่เธอเกือบจะทำไปแล้วเนี่ยที่จะช่วยตัวร้ายเนี่ยเกือบทำให้โลกเนี่ยพินาศสูญสิ้นไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นการพิสูจน์ด้วยว่าบรูโน่เนี่ยพูดถูกแล้วก็ในตอนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมดูเหมือนเธอเนี่ยหลังจากถูกโจมตีไปที่กำไลพอดีเนี่ยเธอก็จะรู้สึกตัวอีกทีมาอยู่ที่สถานีรถไฟถูกไหมซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยอันแน่นอนแหละมันช่วยขับเคลื่อนเนื้อเรื่องของตัว Ms.Marvel ด้วยแต่มันก็เป็นการย้อนที่เราเห็นถึงสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นกับประเทศปากีสถานด้วยนั่นเองนะครับก็บทเรียนประวัติศาสตร์ดีๆนี่แหละแต่โอเคนะครับผมเดี๋ยวค่อยพูดถึงตรงนั้นเรามาพูดถึงฉากต่อสู้กันก่อนก็แล้วกันฉากต่อสู้เนี่ยผมรู้สึกว่าพูดกันตรงๆเลยนะครับรู้สึกว่ามันไม่ได้ดูแล้วเร้าใจไม่ได้ดูแล้วสนุกขนาดนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ส่วนไหนของตอนเองก็ตามเนี่ยอันหนึ่งเลยคือมันไม่ใช่การต่อสู้ของคนที่มีพลังระเบิดตูมตามตูมตามถูกไหมจริงๆตัวของ Ms.Marvel เองตัวของกัมมาร่าเองก็มีแหละแต่คนอื่นมันไม่มีไงและกลายเป็นว่าไอ้ตัวของกัมมาร่าแม่งเป็นคนเดียวที่สู้ไม่เป็นนะครับก็เลยเรียกได้ว่าไม่ได้เห็นฉากต่อสู้ที่มันแบบโอ้โหดูจะแบบเร้าใจมันเหลือเกินอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะผมก็คิดว่าฉากต่อสู้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดูมันนะใส่เข้ามาให้เนื้อเรื่องอ่ะมันไม่ได้คุยกันทั้งเรื่องซะมากกว่านะครับก็เรียกได้ว่าตรงนี้เองรู้สึกว่าฉากต่อสู้ไม่ได้เด่นอะไรเลยแต่โอเคพูดจบแล้วล่ะฉากต่อสู้มันมีแค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรนอกจากนั้นเลยคือถ้าพูดกันถึงแค่ไอ้2จุดแรกเนี่ย Easter egg อะไรต่างๆพวกเนี้ยอ่ะผมให้คะแนนน้อยมากเลยนะคือแบบผมไม่ได้รู้สึกว่ามันสนุกเลยอะในตรงนั้นอะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมชอบอะมันอยู่อีกส่วนหนึ่งของตอนมากกว่าซึ่งมันก็เรียกได้ว่าแทบจะเป็นแบบส่วนมากของตอนนี้เลยนะนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับบทเรียนประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนั่นเองนะครับผมรู้สึกจริงๆนะว่าซีรีส์นี้เหมือนเราเรียนวิชาสังคมเว้ยแต่เป็นวิชาสังคมที่ใส่ความไม่น่าเบื่อเข้าไปคือใส่ฉากต่อสู้ ใส่เรื่องราวของ Marvel ใส่ Easter egg Marvel ใส่ความเป็นฮีโร่เข้าไปอะไรแบบนี้ ซึ่งแน่นอนล่ะไอประวัติศาสตร์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงนะครับแต่ก็มีการเอาเนื้อเรื่องฮีโร่อะไรพวกนี้ใส่เข้ามาด้วย เหตุการณ์นี้หลายๆคนก็ถามผมมาหลายตอนแล้วล่ะว่าเฮ้ยทำไมรู้สึกว่าแบบมันมีกลิ่นอายของความเป็นอินเดียจัง คือหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับคำว่าปากีสถานเนี่ยประเทศนี้เนี่ยเฮ้ยฟังดูอยู่แบบอาจจะใกล้ๆอัฟกันอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับแบบเอ้ยอยู่ตรงแถบๆตะวันออกกลางแน่เลยมันจะเกี่ยวอะไรกับอินเดีย คือปากีสถานเนี่ยนะครับผมอยู่แถบเอเชียใต้นะครับส่วนข้างบนเนี่ยติดกับโซนตะวันออกกลาง แต่ส่วนทางด้านขวาค่อนไปล่างๆเนี่ยติดกับอินเดียนะครับก็เลยทำให้มันเหมือนเป็น mix กันระหว่างความเป็นอินเดียด้วยแล้วก็ความเป็นตะวันออกกลางด้วยนั่นเอง แต่แรกเดิมทีแล้วเนี่ยนะครับผมอินเดียเนี่ยถูกปกครองโดยอังกฤษถูกไหมเป็น British India นะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าในตอนที่อินเดียได้รับเอกราชเนี่ยก็มีการแบ่งประเทศออกไปนะครับกลายเป็นปากีสถานแยกออกไปอีกประเทศหนึ่งแต่ทีนี้เองอ่ะมันแยกออกไป 2 จุดด้วยนะครับอันนี้บอกเสริมไว้เฉยๆเผื่อใครอยากรู้ จริงๆปากีสถานเนี่ยที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่ที่เดียวของความเป็นปากีสถาน แต่ตรงด้านขวาที่เป็นบังกลาเทศในปัจจุบันนี้เองอ่ะก็เป็นปากีสถานเหมือนกันนะครับ แต่เขาจะเรียกกันว่า East ปากีสถาน แต่ต่อจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนกลายเป็นบังกลาเทศ ก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วปากีสถานเนี่ยมันก็เคยอยู่ในส่วนของอินเดียมาก่อนนั่นแหละ ก็เลยมีความเป็นอินเดียเยอะมากๆ แล้วจริงๆไอ้ส่วนตรงนี้เองอ่ะก็ได้บอกเล่ามาในซีรีส์ค่อนข้างเยอะ แล้วจุดที่ผมชอบมากๆเลยคือไอ้เรื่องการแยกประเทศเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ในประวัติศาสตร์เท่าไหร่ถูกไหมเพราะว่าถ้าเทียบกับในประวัติศาสตร์โลกแล้วอ่ะเวลาเราเรียนประวัติศาสตร์โลกอ่ะไม่ต้องพูดถึงประวัติศาสตร์ไทยนะเอาแค่ประวัติศาสตร์โลกที่เราเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประวัติศาสตร์ในฝั่งของยุโรปถูกป่ะประวัติศาสตร์สงครามโลกสงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 2 หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวอเมริการวมประเทศยังไง สงครามกลางเมืองอะไรแบบนี้นิดๆหน่อยๆแต่อาจจะไม่ได้เยอะมาก หรืออาจจะเป็นเรื่องราวอาณาจักรโบราณไปเลยนะครับผมอาณาจักรมองโกเองก็ตามอาณาจักรจีนก็ตามเนี่ยนะครับโอ้จักรพรรดินู่นนี่นั่นถูกไหมก็เรียกได้ว่าเยอะมากๆ หรืออาจจะไปเรียนเรื่องอื่นๆนะคือแบบไอ้เรื่องตรงแถวๆนี้เราไม่ค่อยได้รับรู้ แล้วก็เราไม่ค่อยได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ แต่ไอเหตุการณ์การแยกประเทศในแต่ละครั้งเนี่ยมันทำให้ผู้คนเนี่ยนะครับแบบพลัดถิ่นกันเยอะมากๆเลยโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจู่ๆวันแค่ผ่านช่วงข้ามคืนอะประเทศแม่งถูกแยกกันเลยครับผมถูกไหมก็เรียกได้ว่ามันเกิดปัญหาเยอะมากๆในการก่อตั้งประเทศขึ้นมาใหม่ หรือว่าในการที่จะแยกประเทศออกไปนะครับก็เรียกได้ว่ามีผู้คนตายเยอะมากๆด้วยนะในเหตุการณ์นั้น ผู้คนต้องแยกจากความเศร้าโศกคือเรียกได้ว่าในเนื้อเรื่องนี้พยายามจะเน้นย้ำถึงคำว่า partition เหลือเกินก็คือการแยกประเทศถูกไหมมีเน้นมาหลายๆตอนมากๆ แล้วก็พูดเลยว่ามันไม่มีเรื่องดีๆในนั้นเลยมีแต่เรื่องแย่ๆมีแต่เรื่องเศร้าๆซึ่งแน่นอนครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่เราไม่ค่อยได้แบบสนใจมันไงทีนี้เองเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เราได้เห็นถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่อาจจะเป็นมุมที่น่าสนใจแต่เราไม่เคยรู้มาก่อน แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยยังโชว์ให้เราได้เห็นด้วยว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้คนขนาดไหน คือปกติเราอาจจะเคยเห็นลักษณะนี้จากอะไรสงครามถูกไหมโอ้ war is hell war แม่งคือนรก สงครามแม่งคือนรก สงครามจริงๆเนี่ยมันไม่ได้แบบมันเหมือนในหนังเลยครับมันมีแต่ความโหดร้ายมากๆ ซึ่งหนังณปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็เริ่มจะสื่อถึงตรงนั้นมากขึ้นแล้ว แต่หนังสมัยก่อนเนี่ยโอ้เราไม่เห็นเลยว่าสงครามมันน่ากลัว สงครามมันเป็นการผจญภัยถูกป่ะแต่อะเดี๋ยวนี้เราเริ่มเห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นใน Hacksaw Ridge หรือว่าใน 1917 เองก็ตามเนี่ยก็เห็นเลยว่าสงครามแม่งไม่ใช่เรื่องสนุกเลยอะมันก็แบบเป็นอะไรที่ทำให้เราได้เห็นตรงนี้มากขึ้น แต่ผมชอบเรื่องนี้มากตรงที่ว่าการแบ่งแยกประเทศการพลัดถิ่นการที่เราต้องจากคนที่เรารักมา ในช่วงที่ประเทศมันโอ้โหอยู่ในความวุ่นวายยังไม่ได้มีกฎอะไรต่างๆนานามากมายพวกนี้เนี่ยแบบทุกคนมันเฮ้ยทุกคนมันรีบไปหมดเลย มีคนพลัดหลงนู่นนี่นั่น มันก็เป็นความสูญเสียที่โหดร้าย อาจจะไม่ได้โหดร้ายแบบเท่าสงครามอะที่แบบทุกอย่างมันราบประนาสูญเละไปหมดเลย แต่อันเนี้ยก็สร้างความเจ็บปวดได้ให้กับผู้คนไม่แพ้กัน คือผู้คนที่เจอประสบการณ์นี้มาเนี่ยมันฝังอยู่ในใจพวกเขาไปทั้งชีวิตเลย เหมือนคนที่เป็นทหารผ่านศึกมาเนี่ยความทรงจำในยามสงครามมันไม่เคยหายไป คือแน่นอนความเสียหายในตัวเลขอะมันอาจจะไม่เท่า แต่ความเจ็บในใจผู้คนน่ะไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลย และผมก็รู้สึกขอบคุณ Disney เป็นอย่างมากที่แบบเฮ้ยได้สื่อสารเรื่องแบบนี้ออกมา คือมันเป็นอะไรที่มันไม่มีใครกล้าทำมาก่อน แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีสตูดิโอไหนกล้าทำด้วยนะ เพราะรู้สึกเลยว่ามันทำมาเหมือนโอ้โห มันจะ success ไหมว่าโอกาส success มันยากมาก ที่จะมีคนดูแล้วสนุกแบบนี้ถูกป่ะ แบบมันจะมีกี่คนวะที่ชอบประวัติศาสตร์ขนาดนี้พูดตรงๆอะคนส่วนใหญ่เราดูเราเน้นอะไรฉากแอคชั่นเน้นความมันเนื้อเรื่องแบบเฮ้ยเร้าใจเร้าใจ แต่อันเนี้ยมันเหมือนคลาสเรียนประวัติศาสตร์ที่เอามาทำให้สนุกแล้วก็ได้เห็นถึงความรู้สึกของผู้คน แล้วก็นอกจากนี้เองเราก็จะได้เห็นบ้านเมืองในปากีสถานถูกไหมว่าเออเป็นยังไง พวกเขาใช้ชีวิตเป็นยังไง ซึ่งมันก็จะเป็นเมืองที่แบบไม่ใช่เมืองหลวงเลยนะ เพราะว่าเมืองหลวงของปากีสถานนะคือกรุงอิสลามบัดนะครับผมก็เรียกได้ว่ามันก็จะเห็นวิถีชีวิตที่ดูจะเป็นวิถีชีวิตจริง ๆ แล้วก็ Easter egg นะครับฉากนั้นเนี่ยถ่ายในไทยเยอะมากนะครับผมฉากในตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าถ้าใครบางทีเนี่ยดูไปก็จะแบบเฮ้ยมันคุ้นๆจังวะมันเหมือนไทยนะ แต่ก็เรียกได้ว่าเอามาทำให้มันเหมือนกลายเป็นปากีสถานนั่นเองนะครับผมซีรีส์ Ms.Marvel เนี่ยมาถ่ายที่ประเทศไทยนะ และนี่ก็เป็นความรู้สึกหลังดูของผมในตอนที่ 4 แล้วกันรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบเหมือนผมก็ได้ ผมคิดว่าคงมีคนคิดเหมือนผมบ้างแหละ ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว กระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ